ป้าเหรอ เสือมันตังแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมเรามากินข้าวน้ำกันนะครับกินข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
มาเด้อมาเด้อ อืม
น้องถาดใหญ่เลย นี่ครับ ถาดใหญ่เลยนะครับเนี่ยนี่
กินกันหลายคนเลย
ใช่ป่ะแม่
ใช่
มักฮงถือมือคือแสบๆคัน
ยางมันเลย
อันนี้ก้อยก้อยใส่
นี่มันบอก
ใส่หมักฮงครับ
เห็นมาเนี่ยกินยังบ่หยุดอยู่
ตั้งแต่มา
ใส่เสื้อนางแบบขนาดนี้วะ
มากขนาดเลย
เสื้อนางแบบนี่ สวยอีก
อืม เนี่ยผักลวกครับ
ไม่ยายแล้วก็อยากบอก
บ่พากันกินข้าวกัน
นี่ผักปุ้นนั่งไงนะ
กินแต่แนว
ว่าประหยัดเรากินอะไรเด่น
ไม่อยากไปกินนะ มันบอกแม่นขับปูนเฮานะ อันนี้มันดองอะนะเนาะ แบบเฮาเอสเซนอันนั้นคืออยู่ ไม่อยากไปกินเฮาแบบนี้
เราอันนะเราเอา กินเค็ดเลย เราต้องกินอนุบาล
ซอสมาเลยอืม
อืม
เก็บไม่ไม่ครับซอส อืม
ปลอดสารพิษหน่อยนะ
สลัดมันไปแล้ว
เอาไหมเอาผักไหม เอาผักไหม เผ็ดแม่งโน้นอ่ะ
สลัดมันบ่ค่อยอันนั้นดอกมันบ่ค่อยอัน มีแต่ อันนั้นมันดอก ติดต่อมันดอก เขาเปล่า
ยังบ่กิน น้ำผืนนอกกระจกมือ
กินอิ่มแล้ว
ไปกินแล้ว
เออกับ
ไปกินแล้ว ตรงอันนี้
ตำมะหู ไปกินตำมะหูกับเพื่อน
กับไข่กินกัน
กับเพื่อนไปกินกับเพื่อน
มากินต้มมาหันอยู่เฮือนอีก
ไปกินกับเพื่อนอีกอ่ะ
อ่ะ
อืม
อืม
ไปกินแล้วก็อีกกุ้ง แม่
กินกับเพื่อนมาแล้ว
พออีกุ้งมาส่ง
มันแซ่บมากใส่อันนี้เนาะ
น้องใส่หมูแซ่บไหม
รถมาส่ง
มาหุงแบบแบบหวานๆซะเนาะ
อืม
แต่ก็แปลว่าเลือกถือเลย
เจ้าอยู่ผู้เดียวแม่อยู่ผู้เดียวหมอเพิ่นไปเถอะกินเนี่ย
ใส่ปูแล้วอยากให้น้อยเนี่ย
หาหมอหมอไว้เนี่ย
ขนาดยาไปตัวนั้นแล้วยัง มาตัวนี้ อืม
ก็กี่หลายค่ะ
อร่อยมั้ย
มักขนาดคนน่ะเบิดเลย ปกินผักเหรอ
ไม่กินผักเอาอิ่มไหม อิ่มไหม มีน้ำป่ะ น้ำตู้เย็นได้น้ำ
บ่ได้ไปหนาเอา
เราข้างในไปข้างตู้เย็นอ่ะ
ว่าเราไปนาเราบอกไปซ้ำขี้ค้าน ขี้ค้านไปอากาศบนเฮอะ ค้านไปเยอะขาลม
หาแก้วมาด้วย
ขี่รถผ่านแต่ลมไหลเมื่อย
เอาน้ำมากินนะกินเอาน้ำ
ถ้าไม่มีก็มาเลยเราจะขวดน้ำมา
เจาะอยู่ทิ้งพูดนะ
บานเมื่อมันเหิงจะไปเผิงมันยาวๆเลยเขา
ไม่เอาขึ้นขวดทิ้งพุ่นกับอยู่
อือหือ อืม ผักลวก
ให้มันไข่เอาหน้าตู้นี่ว่าเหลือเจาะไปพลาสติกเลย
เจอไหม ผมแจ๊มหาจอกเขาน้องเนี่ย
ของเตรียมบ่ดูโลกภายนอกเลยของเตรียม
อืม
ดูแต่โลกภายใน
ข้าวนี่แซ่บไหม ลวก
หวาน น้ำมันอุ
ไม่เอาไปนั่งเอาใหม่
เอาน้ำหมดเขา
มันมีน้ำเหรอ
จักได้บ่บุ
ของบัวเข้าไปหาเอ้ยอยู่นะ
เออเอ้ยบอกว่ากินอิ่มแล้วจะเข้าไปหาเอ้ยเหรอ
เขาไม่ได้กินย้อนดอก เขาอยากเขาก็หามากิน
เอ้าเอาใหม่กินแล้ว
เฮ้
เผ็ดบัก หมูเผ็ดนะ ตัวสามสิบบาทได้หลายเลยเนาะ ปลาแดกให้น้อยเครื่องปรุงให้น้อย
ชื่อบาขาดเนี่ย
มันคาแล้ว
หาเอามาเนี่ย
เลยไป ว่าเราซื้อมาจาก สกลมันพาไปน้ำมาไป เศร้าเพื่อ
อืม
อืมก็ถาม ลูกสาวบ่เห็นเจ้าเทื่อบ่ เอ้ยบ่ได้มาแล้วเดี๋ยวนี้ว่ะ
ถ้าอันนี้ต้องล้างแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
อืม
ที่ก่อ
มันยากเสือไปแช่น้ำแข็งขนาด
เพราะเพราะเห็ดซัด พักนี่เนาะ
เออสลัดมันแซ่บอ่ะเก็บมาได้หรอ
เอาไปแช่เสือน้ำแข็งมันจะก็นำไปเสิร์ฟตู้เย็นมันนั่นเตอ
มันมากกิน
น้ำแข็งเขานี่ไปแช่เสือเลยแม่ไม่แห้งกรอบคัก คักทุกชนิด เอาน้ำแข็งมาก่ายเลยของเค็ม กินเพราะกรอบน้ำ
อืม
พักอันนี้ก็กรอบมันมันกินเสือน้ำแข็ง
อืมว้าว
เย็น
บ่ย้านโรคโควิดหรอก
กินไป
ไม่ยานอยู่
เขาให้ว่ามันไปนิ่มๆอยู่โรคโควิดมัน
มันแพ้เร็ว
อืมมันบอกไปแรง มันบดแสดงอาการไหม
อืม
ที่ตลาด แต่ระวังอยู่
นางเอื้องกลับมาเด้เพิ่นทัก
ฟาดมาสิตายกันตาย
นางเอื้องมาว่าบ่มีงานทำมาทำ
ก็เอายับเข้าไปหาลูกแม่
แฟนเพิ่นอยู่สี่
พักก็ได้
อยู่ ก็เลยว่า สารคาม
มีงานทำมันต้อง อะไรนะ โรค
มาเนี่ยกันค่ะ
โรคโควิดระบาดนะ
หมอหันอยู่กาฬสินธุ์เนาะ หมอแคนเนาะ โอ้หมออันจะไปให้พวกพ่อบักแคน ชื่อลูกไปแล้ว หมอนี่อยู่กาฬสินธุ์เหตุเตีย
อืม อาคลิปอยู่ได้ไหมล่ะ
ไม่ใช่
ไม่รู้ว่าเรื่องสบาย
<laughs> บ่ได้เออ บ่แล้วว่าเพิ่นมามื้อนี้
อืม ขาย อืม กินใส่กับผักกันแซ่บ ตำแซ่บแล้วหมูหงเนี่ย
มันเผามันเผา ก็ซื้อมันเผาอยู่มันยังบ่แซ่บจังหน่อยก่อน เดือนหน้าเดือนหือเดือนหน้าจักเราได้มาบ่ได้มาเดือนหือ
โอ้ยมาบ่ได้ก็บ่มาบ่เนาะ
ยางเขาลอกเรา
เออเห็นมันบอกเราเพิ่นก็สิล็อกดาวน์ติ เอามันเผานี่บ่มายำสลัดอยู่
อืมแซ่บว่าแต่น้ำแต่ละแซ่บสุดแต่กระมัด
อืม
อิ่มบ่
หมักแอปเปิ้ลหมักอันนั้นเลยมาใส่
เออ
ไม่น้ำแข็งอ่ะ แล้ว อันนี้มากินก่อน
แต่มาม่า
น้องว่าอยู่ลืมเอามาขามปลอมมาเถอะ เดี๋ยวสามสี่มา
ว่าเอาน้ำมาปั่นเขาอยู่
เดี๋ยวนะ
ค่อยค่อยจะเข้าไปในเมืองยังไง
ไปแล้วเนาะ
ไปสิลูกค้าไปก็เลย
สงครามไม่เจอเราไปป้าบ่แม่น
ทิ้ง
ไปป้าเบิ่งเงินได้ได้
ไม่อิ่มหรอบ่
ป้าเบิ่งเงิน มันเข้าแล้วยังรอบสอง เงิน ทำนาเจ้า
ว่าลูกก็
ไปป้าเบิ่งเงินทำนา รอบสอง
มือหรือ
อืม
มื้อนี้แหละ
ไปมือหรือ
มื้อนี้
ไปมาแล้ว
ยังนะไปอยู่เดี๋ยวนี้รวมนะไป
ไปก็ผือ
ไปกับรถ
ไปเมื่อเฮือนเมื่อสามนี่แหละ
ฮะ
เนื้อแต่เจ้าหั่นน่ะ
ไปก็อีจอมนี่อี
ไปกับรถนี่เออ
ไอ้มัน ปั๊บบ่มีเรียกเนาะ
อืม ว่า มัน
เสียเงิ
มันเข้าแล้วเอาค่อยๆสันจะเบา
เออ
ไว้ซอบเงิน คำว่าเงินแล้วค่อยซอบ
ถ้าถามว่าอะไรเนี่ย
น่ะเออตาเสียงเสียง
วนให้เราด่า
คนมีนาเออ
อ่ะไอ้หนาเหรอ
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดกันก็บ่ได้
เป็นไงคือคน
เอาไปเงินน่ะได้เอากับเงินเขา
บ่ได้เฮ็ดกันก็ได้อยู่แล้วเงิน
เจ้ากับเงินเขาคือเก่าหั่นแหละ
นี่คอยเจ้าจะว่าว่าเจ้าเงินคนอื่นเจ้าเงินคอยพี่กูมือนี่คอยเป็นคน
เดี๋ยวตอนบอกไปโจ้เธอเจ้ากับอะไร
คอยคอยเป็นคนเดือนเรื่อง จะต้อง
ซื้อโภชนา
ซื้อซื้อฝึกกันตามแล้ว คนบ่เดินมันก็อยู่ซื่อๆเลย
เอามันสนุก
อันจะเปรียบเทียบว่า อันให้มันว่าเดินนาอยู่บ่เอาลงเม็ดกับบ่มีเบียร์
เออ
เผ็ดเผ็ดบ่
เพชรอยู่เลย เพชรลึกมาเพชรห้าง
ไปแทะมันใหม่
นะจำจำ
ไปกวนละ
อืมเอาไม่ยายเอาขึ้นอ่ะ
จักรยานนะ ไปกินอ่างเจ้านี่ค่ะ
มันก็อย่างกันเนาะ
มันก็จมหมอ
แซ่บกิโลจวดเนาะเนาะอยากนอนสวงจ้า
บริโซม
ชื่นฉ่ำหัวใจกิโล
วิตามินซีเนาะ
เอาจะไปนะเถอะ
มานั่งอมขี้แคลอยู่
ชื่นฉ่ำหัวใจไปนะเลยน่ะ
นะ
แดงปากล่ะ ดูมีตัดมือแม่อยู่ พอสิตัดผมลองมีตัดใหม่เลยแบบนี้
มาตัดผมกูเด็ก
เดี๋ยวเขาว่าเรา
อืม
เราจ่ายค่ามีตัดมาเด้อจะเอาตัดผม
ไปเลยก่อน
อ่ะก็ได้ยินว่าเจ้าได้เงิน เอฟ ซี
ยังบ่ได้ ยังบ่จ่ายเรายังบ่รู้
ว่าได้ยินข่าวว่าเจ้าน่ะได้เงิน เอฟ ซี ได้
เอฟซีมาจากเลย
ว่าจะกระจายค่ามีตัดเลย
เฮ้ย
คุณน่ะ
มาจากเลย
โอ้ยจักแล้ว ว่าแต่กะไกลผู้เลย
อ๋อ
เออ เจ้าดีใจก็มีเจ้านั่งยิ้ม
อิ่ม
บ่นั่งยิ้มก็กระไดอยู่แล้ว
คุณน่ะให้คุยแล้วไป
กันหันบ่ได้เฮ็ดก็กระไดเงินอยู่
เพราะว่า
อิ่มแล้วครับผม
เดือนคุณแก่
เผ็ดมากเลย
อร่อยมากค่ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้อยากใครอยากที่อยากอยากอยากจะเบิ่งวิธีเห็ดนะครับก็สามารถ เข้าไปดูได้ที่
ดูได้ที่ช่องครูติ๋วสาวบ้านนา
นะครับผมในเบียร์ขออนุญาต เก็บของก่อนนะครับไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับเผ็ดแห้งกินน้ำกันพี่น้องบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ